ครับผมกราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ เอ่อ เป็นชุด ตู้พร้อมซาวนะครับ ตัวนี้ เอ่อเป็นชุด สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้ว ซึ่ง ลูกค้านะครับได้ ซื้อของมาเองนะครับบางส่วนครับก็จะมี power สอง ตัวนะครับ ขับกลางหนึ่งตัวแล้วก็ power bass หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีชุดเสียงกลางนะครับแล้วก็มีซับ สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่นะครับ ซึ่ง ลูกค้านะครับก็ได้ มาให้ทางเรานะครับจัดทำตู้นะครับพร้อมซาวนะครับแล้วก็ ออกแบบนะครับ วางระบบการติดตั้งนะครับ สายไฟนะครับแล้วก็ ชุดไฟตกแต่งไฟประดับนะครับ ชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเริ่มต้นที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นตู้พร้อมซาวนะครับไม่รวมค่าติดตั้งนะครับอันนี้กรณีลูกค้ามีของมาเองนะครับ ทางเราก็จะรับผิดชอบนะครับในส่วนของ เอ่อ ตู้ แล้วก็งานซาวนะครับแล้วก็ระบบไฟนะครับเดินสายไฟ แล้วก็ไฟประดับไฟตกแต่งนะครับ ชุดนี้เริ่มต้นที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นชุดประหยัดนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเป็น ชุดเครื่องเสียงครับที่ออกแบบนะครับแล้วก็ นำไปใส่กับรถบรรทุกนะครับสิบล้อนะครับซึ่งขนาด ความยาวของตู้ก็ค่อนข้างที่จะยาวกว่า ตู้ทั่วไปนะครับตู้กระบะทั่วไปนะครับตัวนี้ความยาว ก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตร หน่อยๆนะครับ สองจุดเก้า เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับลูกค้า ได้ ให้เราออกแบบนะครับ ให้ สามารถใช้งานได้นะครับ คือนั่งได้ นอนได้นะครับเทียบเท่ากับเบาะเดิมนะครับที่มากับรถนะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบดีไซน์นะครับในส่วนของตู้นะครับก็จะเป็นลักษณะ ของตู้แบนพาร์ทนะครับตู้แบนพาร์ท ความสูงก็ ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับก็เทียบเท่ากับตู้ เอ่อเทียบเท่ากับเบาะเดิมนะครับของรถ ของรถที่ที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับก็ ไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับก็เท่ากับเบาะเดิมนะครับ ส่วนงานซาวนะครับก็ ลูกค้า เอ่ออยากได้เป็นซาวแบบ พิงหลังนะครับซาวโชว์ด้านหลังนะครับก็เราก็ดีไซน์ออกมาใน รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วย งานหนังนะครับเป็น สีแดงดำนะครับซึ่งลูกค้า อยากได้เป็นสีแดงดำนะครับเราก็จัดให้นะครับ งานซาวก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมนะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือจะโทร สอบถามนะครับที่ เบอร์โทรโดยตรงนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด ครับ หรือ ท่านใดที่ ต้องการนะครับจะ ให้ทางเรานะครับ ออกแบบและติดตั้ง พร้อมอุปกรณ์นะครับก็ ยินดีนะครับยินดีให้บริการนะครับ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วน รายละเอียด ราคาก็จะขึ้นอยู่ที่ คุณภาพของ สินค้านะครับที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้คือรวมติดตั้งนะครับรวมติดตั้งลูกค้าเอารถมาจอดวัดนะครับกรณีลูกค้าไม่สะดวกนะครับก็ เอ่อ เอารถมาจอด วัดขนาดวัดความยาวของตู้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เอารถไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะรอ ติดต่อไปหาลูกค้าอีกทีนึงครับมาเพื่อมาติดตั้งนะครับ ก็ แบบแบบว่าลูกค้าไม่สะดวกนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการเฉพาะตู้นะครับกับซาวนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม้นะครับที่ทำตู้ก็เป็นไม้หนานะครับอันนี้ ไม้สิบเก้ามิลเป็นไม้ เอ็ม ดี เอส สิบเก้ามิลนะครับ หนานะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของงานติดตั้งนะครับ ก็ เร็วๆนี้นะครับ อาจจะได้ เห็นกันนะครับว่า เครื่องเสียง รถบรรทุกนะครับ เครื่องเสียงที่ไม่ค่อยมีใคร ทำกันนะครับ จะออกมาในลักษณะ รูปแบบไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตาม นะครับ รับชมนะครับ ใน ครั้งต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หรือท่านใดที่ ต้องการสอบถามนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือ จะติดต่อผมโดยตรงนะครับ ก็ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สละเวลานะครับ มารับชมคลิปวิดีโอนะครับ สั้นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ